สวัสดีครับ กับผมนายอาญาสิทธิ์ อาญาธรรม ประจำวันศุกร์ที่ สี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ขอสวดบทสัพเพอัญเชิญพระเข้าตัว สี่ จบครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา ภรัปปัตตา ปัจเจกานันจะยังพรัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา ภรัปปัตตา ปัจเจกานันจะยังพรัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา ภรัปปัตตา ปัจเจกานันจะยังพรัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา ภรัปปัตตา ปัจเจกานันจะยังพรัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส